สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดเนาะ อยู่คนละที่คนละแดนเลยเนาะเพื่อนๆ ศูนย์ก็อยู่ หนึ่งก็อยู่ อยู่อีกแห่งหนึ่งแปดหนึ่งมาอยู่นะคะ ในตารางเนาะ มันออกแปดหนึ่งหนึ่งเนาะแปดมาหนึ่งมานะคะ ส่วนสองไม่มานะคะหนึ่งไม่มาหนึ่งก็อยู่ จับคู่ไม่ได้จับคู่ไม่โดนนะคะ พี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าสูตรก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขรายวันนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่าน ก็เรามาตามต่อของวันที่ สิบห้า กันนะคะ ของวันจันทร์เนาะ ในแนวทางนะคะพี่น้อง วันที่ สิบห้า เนาะ เดือนสาม ปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะพี่น้อง ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งนะคะ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมตัวเลขนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวเลขนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ วันนี้เพียรให้สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก่อนนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด่นนะคะพี่น้อง โอ้ย เด่นก็ได้เนาะ เด่นนะคะ เด่นหกนะคะ วิ่งนะคะ วิ่งเก้าเนาะสำหรับสูตรหนึ่งนะคะ เด่นหกนะคะ เราก็มาเจาะหกกันนะคะ พี่น้องจ๋า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้านะคะ หกหก หกเจ็ด หกแปด และหกเก้านะคะ ก็ เพียรชอบสามนะคะหกสามเนาะ หกเจ็ดนะคะ หกเก้าเนาะ เจาะให้บนล่างนะคะพี่น้องจ๋า บนทับล่างนะคะ ก็อย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกๆท่านเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ